สวัสดีครับพี่น้องชาวกาฝากทุกท่านวันนี้พชรพลคนกาฝากจะนำท่านมาพบกับกาฝากอะไรไม่ทราบนะครับ พี่น้องครับ นี่อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ผมยังไม่รู้จักครับผม ขอคำชี้แนะด้วยนะครับนี่ลูกเขาครับ ลูกเขานี่ใบเขาครับ นี่ครับมีลูกครับ อยู่เกาะกลางถนนครับ ที่คนทางปลูกไว้ครับผม นี่ครับลูก ดูลำต้นนะครับ เป็นไม้อะไรผมไม่ทราบ ขอคำชี้แนะด้วยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกาฝากครับ นี่ครับลำต้นเขาครับผมกำลังจะตัด เตรียมตัวตัดแล้วครับ นี่ลำต้นครับพี่น้องครับ นี่ครับลำต้นเขาครับ ลำต้น แล้วก็มาใบครับ ใบครับผม ใบ แล้วก็มาเจอลูกครับลูกสุกแล้วก็มีครับผม นี่ครับลูก ที่ยังไม่สุกก็มีนะครับพี่น้องครับ ลูกอะไรครับพี่น้อง ผมขอคำชี้แนะด้วยนะครับ พี่น้อง แล้วมาดูกาฝากครับพี่น้องครับโน่นกาฝากอยู่บนนะครับ นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับพี่น้อง ว่าเป็นกาฝากอะไรเนี่ยซูมให้ดูช่วยขอคำชี้แนะหน่อยครับพี่น้องครับ นี่ครับกาฝาก นี่ครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับพี่น้อง กาฝากตายพรายแล้วครับแต่ว่า เป็นกาฝากตายพรายนะครับพี่น้องครับ กาฝากอะไรขอคำชี้แนะด้วยนะครับขอต้นนี้เป็นต้นอะไรผมไม่ทราบ ผมขอคำชี้แนะจากพี่น้องผู้รู้ทั้งหลายเลยนะครับช่วยคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ กาฝาก ตายพรายนะครับมีตายพรายหมดเลยครับดู2 3กิ่ง ครับพี่น้อง ขอคำชี้แนะด้วยนะครับสวัสดีครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับ